สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยนแกนซักเครื่องซักผ้านะครับ หรือกระปุกเกียร์ซักนะครับ ของเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับ อาการก็คือเวลาซักเสียงดัง แล้วก็ปั่นแห้งไม่ได้นะครับ นี่ครับก็จะใส่น็อต 4 ตัวเข้าไปครับ ดูลักษณะเดิมนะครับ ในการใส่ก็ถ่ายรูปไว้ก็ได้ครับก่อนถอด หมุนน็อต 4 ตัวให้แน่นนะครับ อันนี้เป็นยึดฐานยึดแกนซักนะครับ ก็ใส่สายพานเข้าไปครับ แล้วก็ลองหมุนดูครับ คล่องตัวก็ใช้ได้นะครับ นี่ก็ใส่น็อตยึดถังเข้าไปครับ นี่ครับ ใส่แหวนรองใบพัดนะครับ ใบพัดซักนะครับ นี่ครับ ใส่ใบพัดลงไป มันจะลงล็อกพอดีนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่น็อตหนึ่งตัวครับ ตัวสุดท้ายหมุนให้แน่นครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบนะครับ จะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ใส่ให้ตรงนี่ครับ แล้วก็กดลงไปครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ